มาเฮ็ดปลาร้าปลาซิวกันมื้อเนี่ยค่ะ ได้ปลาซิวมาล้างดีๆ เด้อพี่น้อง ได้ปลาร้าปลาซิวมากิโลหนึ่ง ได้ปลาซิวอะค่ะ มากิโลหนึ่งเลยสิมาล้าง ล้างให้สะอาดสะอาดเด้อค่ะ ล้างจนน้ำมันขาวจนพานพุ้นเด้อพี่น้อง มันค่อยสิแซ่บ มันสิบ่เหม็นคาวเลยค่ะ ได้แล้วเฮาก็มาซาวเกลือ ปลาซิวกิโลหนึ่งนี่ใส่เกลือประมาณ 3 ขีดเด้อค่ะพี่น้อง 3-4 ขีดแล้วใส่ไปโลด บ่ต้องย้านมันเค็มค่ะ จังหวะเนี่ย มันบ่เค็มแล้วค่ะ ปลาร้าเนี่ยอย่าให้มันจางค่ะ ถ้ามันจางมันก็สิเน่า ถ้ามันเค็มมันสิบ่เน่าเด้อพี่น้อง มันไปผสมกัน ผสมปนเปกันจั่งใดบุ ไปมามันหักแซ่บเอง คันปลาร้ามันบ่เค็ม มันบ่จางอะค่ะ อย่าให้มันจาง ปลาร้าเนี่ย เฮ็ดปลาร้าบ่ให้จาง ถ้าเฮ็ดปลาส้มนี่ให้พอดี แต่เฮ็ดปลาร้านี่บ่ให้มันจางค่ะพี่น้อง ได้แล้วเฮาก็เอาใส่กระปุกไว้เนาะค่ะ 3 มื้อ 3 มื้อแล้วก็ค่อยเอาออกมาใส่ข้าวคั่วค่ะ บัดนี้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าแปลงปลาร้าบัดนี้ค่ะ หมักเกลือไว้แล้ว เฮาก็เอามาใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่แนะนำให้ป่นเองเด้อค่ะพี่น้อง เอาข้าวเหนียวเฮาเนี่ยค่ะ คั่ว คั่วแล้วก็ป่นข้าวคั่วบดเอาก็ได้ค่ะพี่น้อง มันก็สิหอม นี่หอมฮ่วยฮ่วยแล้วค่ะ โอ้ย ทั้งปลาหมัก ทั้งข้าวคั่ว มันหอมใส่กันพี่น้องเอ้ย แมงวันยังบ่กล้าใกล้เลย เบิ่งในเปียงละ นี่ขนาดเฮ็ดกลางแจ้งเด้อค่ะเนี่ย หอมฮ่วยฮ่วยแม่พี่น้อง บาด คือสิแซ่บแท้ ปลาร้าปลาซิว หรือปลาแดกน้อยเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ที่มาที่ไปของคำว่าปลาแดกนะคะ บ่แม่นความหยาบเด้อค่ะ คำว่าปลาแดกเนี่ย คือการเอาแดก เอาดันลงไป เอามือเฮาเนี่ยค่ะ แดกลงไป ดันลงไปค่ะ เขาเอิ้นว่าเอาดัน เอายัดลงไปนะคะ เขาเอิ้นว่าปลาแดกค่ะ มันบ่แม่นเป็นคำหยาบนะคะ คำว่าปลาแดกเนี่ย คือมันไม่ได้หมายความว่าเป็นการกินที่บ่สุภาพเด้ค่ะ ปลาแดกนี่ก็คือการเอามือนี่ยัดลงไปค่ะ ยัด ยัด ยัดให้มันแน่นน่ะค่ะ แล้วมันก็จะหมักกัน นั่นเขาเรียกการยัดลงไป การแดก การดันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่คะ แดกลงไปเนี่ยค่ะ เขาเอิ้นเนี่ย แดกลงไป ดันลงไปเนี่ยค่ะ คือที่มาของคำว่าปลาแดกค่ะ พี่น้อง จะว่าคนทางอีสานนั่นเว้าบ่สุภาพเด้อค่ะ บ่แม่นค่ะ นี่ล่ะค่ะ คือคำว่าปลาแดกล่ะค่ะเนี่ย คือมันแดก มันดันลงไป เอาแดก เอาดันลงไป เอามือเนี่ยค่ะ ยัดลงไป ดันลงไปค่ะ มันถึงจะเป็นปลาร้าเนาะค่ะเนาะ มันที่จริงปลาร้านี่ก็บ่รู้ที่มาที่ไปคือกัน แต่ว่ารู้แต่ว่าปลาแดกนี่แหละค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นบอกมาค่ะ บัดนี้ก็เฮ็ดได้แล้ว เฮาก็เอาไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง